หนึ่งนาทีกับกปถ
พวงมาลัยรถถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยกำหนดทิศทางที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น หากควบคุมอย่างถูกวิธี สังเกตหรือไม่คะว่า เวลาเราหมุนพวงมาลัยในตอนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือกลับรถ หากเราหมุนจนสุดในบางครั้งจะเกิดเสียงดังกึก เนื่องจากการหมุนพวงมาลัยจนสุดแล้วค้างเอาไว้ หรือในบางครั้งเกิดเสียงดังกึกขึ้นมา นั่นจะทำให้ระบบไฮดรอลิกมีความดันสูง รวมไปถึงน้ำมัน power เกิดความร้อนสูง ส่งผลให้น้ำมันไฮดรอลิกเสื่อมสภาพเร็ว ไม่นานก็จะเสีย นอกจากนั้นเมื่อปั๊ม power สะสมการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นได้ รวมไปถึงท่อยางต่างๆ ซึ่งเป็นท่อทางเดินน้ำมันอาจเกิดการรั่วซึมที่ข้อต่อได้ เมื่อใดที่จำเป็นต้องหมุนพวงมาลัยไว้นานๆ ก็ให้เหลือมุมในการหมุนเอาไว้ ไม่ต้องหมุนจนสุด หรือคืนพวงมาลัยกลับมาเล็กน้อยก็ได้ พวงมาลัยและรถของเราจะได้ใช้นานๆค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม